สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักและก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาตุลในช่วงระหว่างวันที่ 1-15 มิถุนายน 2566 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์ คอมเมนต์ การกดกระดิ่งใน channel Nillaya Tarot นะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดต Energy ให้กับชาวตุลกันนะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างในช่วงนี้ Six of Swords Move to a better place นะคะ การไปสู่สิ่งที่ดีกว่า การอยากจะ move on หรือการอยากจะเดินทาง Justice มีการคิดและตัดสินใจมาแล้วนะ ว่าจะทำให้ดีที่สุด คืนความยุติธรรมให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะมีพลังงานของความสับสนวุ่นวายใจพอสมควรเลยทีเดียวก่อนที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างเนาะในความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนมีเรื่องหยุมหยิม มีเรื่องขัดแย้งนะคะ มีการขัดแย้งกันนะ แล้วก็อาจจะมีคนนู้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายอะไรก็ตามนะคะ อาจจะเริ่มตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีประเด็นบานปลายใหญ่โต แต่ก็รู้สึกทำให้มันหงุดหงิดรำคาญใจพอสมควรเลยทีเดียว Seven of Pentacles สองคนนี้มีในเรื่องของความผูกพันกันมาเยอะเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมันก็ตัดสินใจยากเหมือนกันในการที่จะ move on ต่างๆ เนาะ Knight of Cups แต่จะมีคนที่อยากจะเดินทางมาหาคุณนะคะ มีคนที่จะอยากจะเข้ามาง้อคุณหรือเอาความรักมามอบให้กับคุณนั่นเองนะ นี่เป็น energy ของธาตุน้ำด้วย มีนกรกฎพิจิกนั่นเองนะคะ คนที่มีเสน่ห์ คนที่คุณคิดว่าเขาเจ้าชู้นั่นแหละ เอาละนี่ก็คือนะคะใน energy ของตุลต่อไปเราไปดู energy ของเขานะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกนึกคิด Three of Pentacles เขาอยากพูดคุยเจรจาเคลียร์ตกลงปรองดองกับคุณนะ Three of Swords เพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องราวความเศร้าความเสียใจนะคะ บุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องวุ่นวายปัจจัยที่3นะคะ <coughs> สิ่งที่ต้องเลือกอะไรต่างๆ นานาพวกเนี้ย ซึ่งเขาก็รู้สึกเสียใจมากๆเลยกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาอยากที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ เพราะว่าเขายังมีความรักให้กับคุณอยู่มากๆเลยไพ่หนึ่งถ้วย เขาคนนั้นนะคะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เพราะว่าเขาอาจจะเจอท่าทีอันเฉยนิ่งของคุณนะ หรือว่าเขาทำเป็นเฉยนิ่งกับคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาต้องไปจัดการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองของเขาด้วยแหละนะคะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าเขาอาจจะมีปัญหาบางอย่างนะ ปัญหาถาโถมเข้ามา อาจจะเกิดการแบบรู้สึกขาดแคลนบางอย่าง อาจจะเป็นขาดแคลนในเรื่องของ ทรัพย์สินก็ได้นะคะขาดเงินหรืออะไรแบบนั้นนะคะหรือว่ามีปัญหาด้านการเงินเข้ามาอะไรแบบนั้นนะที่จะต้องไปจัดการเคลียร์หรือแม้แต่ความรู้สึกขาดในใจนะคะความรู้สึกเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยว ต่างๆที่ไม่มีคุณเขาก็เลยอยากที่จะมาพูดคุยเคลียร์ให้มันเข้าใจกันไปนั่นเองเอาละมีใครที่จะเกี่ยวข้องได้บ้างนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรนั่นเองเอาละเดี๋ยวเราไปดูว่าสถานการณ์และแนวโน้มเป็นอย่างไรสำหรับตุล สถานการณ์และแนวโน้มในช่วงนี้ เครียดคิดมากวิตกกังวลพอสมควรนะคะมีคนนอนไม่หลับกับสถานการณ์ในตรงนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีหลายเรื่องหลายราวแล้วก็แบบคิดมากเกินไประวังเรื่องของ โรคนอนไม่หลับอะไรพวกนั้นนะคะ ความไม่ค่อย balance เนี่ยมี Three of Swords นะคะต้องมีความที่ผ่านมาน่ะมันมีเรื่องเสียใจกันไปเกี่ยวกับความรักเนี้ยนะคะ ผิดหวังเศร้าเสียใจ บางคนก็แบบ ถึงขั้นตัดจบไปอะไรแบบนั้นนะคะเพราะว่ามันมี อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างที่บอกแหละอาจจะเป็นการงานการเงินหรือบุคคลอื่นๆนะคะที่เข้ามาวุ่นวายวุ่นวายอะไรแบบนั้นเนาะคุณทิ้งห้องแชทให้มันร้าง นะคะไม่ได้มีการพูดคุยอะไรแบบนั้นอะ Five of Wands เนี่ยก็มีเรื่องราวของความ ขัดแย้งจริงๆด้วยนะคะที่ผ่านมาความสับสนวุ่นวายเนี่ยมีคนหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือมากกว่า2คนความรักนะคะ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแค่คน2คนมีบุคคลอื่นเข้ามาวุ่นวายวุ่นวายคุณก็เลยเหมือนแบบโอเค อาจจะมีการปลดปล่อยตัวเองออกมามีการปล่อยกันไปอะไรแบบนั้นนะคะ ใช้ชีวิตแบบ อิสระอะไร พักหนึ่ง นะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคน ต้องการอิสระเจ้าชู้ลันลาอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วคือมีคน เครียดคิดมากนะคะ <coughs> รู้สึกเบื่อหน่าย กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บุคคลอื่นๆหรืออะไรก็ตามอ่ะมันเบื่อมันเซ็งนะแล้วก็บางทีก็ เมื่อเสร็จงานแล้วก็จะต้องมานั่งกุ้มนั่งเครียดอีกอะไรแบบนี้นะคะ จริงๆเราก็อาจจะมีเรื่องของ คนอื่นอาจจะมา อยากที่จะเข้ามาเสนอความรักให้กับคุณนะคะแต่ว่าเหมือนกับ มีความคิดว่าคนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะ หรืออาจจะไม่อยากที่จะรับข้อเสนออะไรใดๆ การขอโทษขอโพยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ Seven of Cups เนี่ยมีคนที่คิดมากมโนเยอะอยู่นะคะ แล้วก็มีการฝันถึงกันด้วย นะคะ มีสิ่งที่มันจะต้องเลือกแต่ก็เลือกตัดสินใจไม่ได้ คุณ นะคะ อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่คุณมีความรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องราวที่ มีความลับเกิดขึ้นนะคะ ความลับปิดบังซ่อนเร้น นะหรือเรื่องราวของความไม่ซื่อสัตย์อะไรตรงนี้นะคะ มีอยู่ หนึ่งคนที่จะต้องรู้สึกอย่างนั้นนะคะ นี่คือ King of Swords ธาตุลมมิถุนตุลกุม เขาอยู่ในสถานะที่แบบเหมือนกับ ดูเขาเฉยชานะคะ คุณจะรู้สึกได้ว่าเขาจะเฉยชาใส่คุณ ไม่สนใจ ไม่ทุกข์ไม่ร้อน บางทีอาจจะใช้คำพูดไม่ดี ต่อต้านคุณหรืออะไรแบบนั้นนะคะ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือความรักนะคะ คุณอยากที่จะให้มีการเริ่มต้นในเรื่องราวของความรักนี้ ให้มันดีงาม ให้มันสดใส แต่ถ้าเกิดไม่ดีคุณจะไปเริ่มต้นกับ ตัวเองหรือเริ่มต้นกับสิ่งอื่นนั่นเองนะคะ เนี่ยจะมีการในเรื่องของการเริ่มต้นนะ ชาวตุลนะคะ เรื่องราวของความรักเนี่ย คุณกำลังจะได้เริ่มต้นละ เริ่มต้นกับความมี passion นะคะ น่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามานะคะ มอบความรักให้กับคุณ เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณ หรือเริ่มต้นอีกครั้งในลักษณะที่แบบมี passion มากๆนะ อันนี้ก็คือธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้อความในใจของเขาคืออะไร เขาคนนั้นอยากบอกว่า Hold me tight, don't ever let me go กอดฉันไว้แน่นๆนะ อย่าปล่อยฉันไป เขายังไม่อยากให้คุณไปไหนเลย I think about contacting you every single day เขาคิดที่จะติดต่อกับคุณในทุกๆวันเลยนะ I just need some space to breathe เขาต้องการพื้นที่ นะคะ ในการหายใจหายคอ จริงๆก็การพื้นที่ในการคิดพิจารณาบางอย่างนั่นเอง I have a hard time being well ตอนนี้เขาอาจจะมีช่วงเป็นช่วงเวลาของความยากลำบากของเขาก็ได้นะคะ หรือว่าความเศร้าเสียใจอยู่ และ I left you before you could leave me เขาเดินจากคุณไปก่อนที่คุณ จะเป็นฝ่ายที่จะต้องทิ้งเขาไปนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้ว ความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาคืออะไร เขามีความลับอะไรไหมที่ซ่อนอยู่ในใจ I can't stop thinking about you ฉันหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย แสดงว่าเขาคิดถึงคุณมากเลยนะ I hope that you can forgive me one day เขาหวังว่าคุณจะให้อภัยเขาได้ในวันหนึ่งนะคะเขาทำผิดต่อคุณหรือเปล่า I want to tell you how I feel อยากจะบอกถึงความรู้สึกที่แท้จริง I'm not available เขามีในเรื่องของปัญหาเรื่องของอาจจะไม่มีเวลาว่างให้กับคุณนะคะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ว่างแล้วอะไรแบบนั้น You came closer than anyone แต่คุณก็เข้าใกล้เขามากกว่าคนอื่นๆแล้วนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วเส้นทางแห่งความรักนี้จะต้องผ่านอะไรกันมาบ้างนะคะโอ้โหผ่านกว่าการดูหน้าตาตึงเครียดเลยนะคะ stressful argument การทะเลาะถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียดมาก่อนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ใครที่ยังไม่ได้มีการทะเลาะเคร่งเครียดก็ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ไว้นะ all tied up มันมีความรู้สึกอึดอัดอยากจะเข้าไปแก้สถานการณ์บางอย่างนะคะ หรือว่าทำอะไรกับความสัมพันธ์เนี้ย แต่ว่ามันทำไม่ได้เหมือนคนถูกมัดมือไว้นั่นเอง self sabotage อาจจะมีการแบบทำร้ายนะคะ จิตใจตัวเองทำร้ายจิตใจคนรักก็เหมือนกับทำร้ายจิตใจตัวเอง missing piece การหายไปก็คือเหมือนกับชีวิตขาดหายอะไรไปบางอย่าง Better in hide better hide นะคะ มีคนเนี่ยหลบซ่อนตัวอยู่ในความเงียบ เพราะมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าอาจจะหลีกเลี่ยงเรื่องของการปะทะต่างๆ นั่นเอง ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าแล้วลักษณะความสัมพันธ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไร ลักษณะความสัมพันธ์นี้นะคะ wedding มีในเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแต่งงานเนาะหรือการมี commitment ต่างๆ clear your mind ต้องเคลียร์ในเรื่องของความคิดจิตใจต่างๆ มีเรื่องของ the truth เข้ามานะคะ ความจริงบางอย่าง จะมีความจริงบางอย่างปรากฏหรือถูกเปิดเผยขึ้นมานะ very soon ในเร็วๆนี้ อยู่ใน energy ของการรอคอยนะคะ รอคอยคนที่ใช่ รอคอยคนคนนั้น ที่จะกลับเข้ามานะคะ หรือว่าที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่า Angel จะมาให้คำแนะนำอะไรบ้างสำหรับตุล Stay optimistic about your love life ให้คำแนะนำก่อนเลยว่าให้มองโลกในแง่ดีไว้นะคะคิดในเชิงบวก positive thinking and faith will bring you romantic การที่คุณมองโลกในแง่ดีมันจะทำให้ดึงดูดตามมาด้วย attraction เลยนะคะ การดึงดูดการมีความสุขอยู่กับปัจจุบัน จะทำให้คุณมีเสน่ห์แล้วก็ดึงดูดความรักที่ดีๆ ดึงดูดความรักที่คุณต้องการเข้ามาหาคุณนั่นเอง playfulness ทำจิตใจให้สบายนะคะ เพราะเห็นว่ามี energy ของความเครียดสูง เพราะฉะนั้นอย่าไปเครียดหรือว่าคิดมากจนเกินไปในช่วงนี้นะคะ ถือว่าเป็นคำแนะนำจาก Angel ที่สำคัญมากๆ ต่อไปเราไปดูว่า ข้อคิดที่จะให้กับตุลคืออะไร ข้อคิดสำหรับตุลนะคะ All you have to do is sit and let it be. ถ้าถามว่าตอนนี้ต้องทำอะไร take action มากมายไหม คิดว่า อาจจะทำมาเยอะแล้วนะ ให้อยู่เฉยๆนะคะ แล้วก็ปล่อยสถานการณ์ให้มันเป็นไปน่าจะดีกว่า เอาละนี่ก็คือเรื่องราวของชาวตุลนะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัว ที่เป็นเรื่องราวของคุณในลักษณะแบบนี้เข้ามาได้นะ หรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์สอนอ่านไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลเพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์นะคะ หรือรับดูดวงส่วนตัว ก็ได้นะคะ อันนี้คุณสามารถที่จะสามารถหารายได้ โดยที่คุณอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นั่นเอง เอาละแล้วก็มีคอร์สกฎแรงดึงดูด เพื่อดึงดูดรักแท้ ดึงดูดคนที่คุณต้องการที่จะให้เข้ามาหาคุณอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ